โอเคมานะครับสวัสดีผู้ชมท่านมาดูสกู๊ปพิเศษของทาง Newcastle นะครับเอ็ดดี้ ฮาว คุมทีมในอดีตเป็นยังไงบ้าง สนใจไหมแฟน Newcastle นะครับเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้กันด้วยนะครับแฟน Newcastle ก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตข่าว มีสกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจก็จะได้มาดูกันที่นี่ที่ NewsToon นะครับ อ่ะถามว่าเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยเมื่อก่อนเคยคุมทีมไหนฮะ ก็คือตอนที่เป็นกุนซือครั้งแรกนะครับก็คือ 2008 คุมบอร์นมัธจนถึงปี 2011 นะครับก็คือคะแนนตอนนั้นน่ะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1.67 คะแนนต่อเกมนะคุมไปประมาณ 102 เกมตอนนั้นก่อนออก แล้วก็หลังจากนั้นที่ออกนะครับก็ไปคุมเบอร์ลี่ปี 2011 ถึงปีประมาณ 2012 นะครับประมาณ 86 เกมเฉลี่ยคะแนนนี่ 1.42 แต้มต่อเกมนะอันนี้ก็คือคะแนน แล้วก็ต่อมานะครับก็กลับมาบอร์นมัธ อีกไม่นานหลังจากที่ออกจากเบอร์ลี่ ก็คือปี 2012 เนี่ยก็คือวันที่ 14 ตุลาคมนะครับกลับมาคุมบอร์นมัธอีกครั้ง หลังจากออกจากเบอร์ลี่เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น แล้วก็ปีประมาณ 2015 นะครับจนถึงประมาณปี 2020 ก็พาบอร์นมัธอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะเป็นทีมแบบ ที่เราก็ไม่ค่อยรู้จักกันน่ะถ้าเป็นใครที่ดูพรีเมียร์ลีกมานานเอ้ยบอร์นมัธใครวะ ทีมที่ขึ้นมาน้องใหม่น่าจะตกชั้นแน่นอน 1,000,000% สุดท้ายนะครับอยู่ที่พรีเมียร์ลีก 5 ฤดูกาลติดต่อกันก็ถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าเทียบกับขุมกำลังระดับทีม ตอนนั้นก็คือเป็นทีมหนีตกชั้นนั่นเองก็ถือว่าคุมทีมได้ดี แล้วถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่คุม บอร์นมัธเนี่ยตอนอยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ฤดูกาลแรกนะครับ 2015 ถึง 2016 เนี่ย ก็คือจบฤดูกาลด้วยอันดับ 16 ห่างจากโซนตกชั้น อันดับ 18 อย่าง Newcastle อยู่ 5 แต้มนะครับมี 42 แต้มปีนั้น แล้วก็ต่อมานะครับปี 2016-17 อยู่อันดับ 9 โอ้โหคือขุมกำลังคุณอย่าลืมนะครับขุมกำลังหนีตกชั้นนะครับ แต่พาทีมอยู่อันดับ 9 ห่างจากอันดับตกชั้น อย่างอันดับ 18 อย่างฮัลซิตี้เนี่ย 12 แต้ม ปีนั้นคะแนนรวมนะครับของบอร์นมัธ 42 คะแนน แล้วก็ปี 2017-2018 เนี่ยอยู่อันดับ 12 ห่างจากอันดับโซนตกชั้นนะครับอันดับ 18 อย่างสวอนซี 11 แต้มปีนั้น 44 แต้ม แล้วก็ปี 2018-2019 นะครับอยู่อันดับ 14 ห่างจากอันดับโซนตกชั้นอันดับ 18 ก็คืออันดับ 18 เนี่ยอย่างคาร์ดิฟ 11 แต้มปีนั้นมีอยู่ 45 แต้ม แล้วก็ฤดูกาลสุดท้ายนะครับที่คุมบอร์นมัธ ก็คือจบฤดูกาลก็แยกย้ายนะครับปีนั้นตกชั้น 2019-2020 อยู่อันดับ 18 แล้วก็อยู่ห่างจากอันดับปลอดภัยในโซน ที่ไม่ได้ตกชั้นเนี่ยอันดับ 17 อย่างแอสตันวิลล่า ที่รอดตกชั้นอยู่เพียงแค่ 1 แต้มนะครับถือว่าสู้กันสูสีเลยแล้วก็คะแนนเนี่ย34 คะแนน ก็ถือว่าผลงานโอเคเลยนะหากเทียบกับกุนซือที่มีขุมกำลังเพียงแค่ ทีมระดับหนีตกชั้นเท่านั้น แล้วตอนนี้ถามว่าเฮ้ยอยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ย จะมีโอกาสที่จะพาทีมรอดตกชั้นได้ไหม มกราคมอย่าลืมนะครับว่าจะได้นักเตะดีๆเข้ามาร่วมทีมหลายคนมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะมากมาย ทีมมีงบในการเสริมทัพ ทุกคนอย่าลืมนะครับแล้วก็โอเคอาจจะผ่านไปประมาณ10เกม11เกมใช่ไหมแล้วเฮ้ยคะแนนมันอยู่ อันดับ ประมาณท้ายๆเลยอะแต่คุณอย่าลืมนะว่า เหลืออีกตั้งหลายเกมนะครับเหลืออีกตั้งหลายเกมอนาคตจะมีนักเตะดีๆเข้ามาหลายคน แล้วก็อันดับ17กับอันดับที่นิวคาสเซิลอยู่ตอนนี้ คะแนนห่างกันเพียงแค่5แต้มเท่านั้นเอง เพราะงั้นก็คงไม่น่าจะมีปัญหาจนเกินไปนะสำหรับการหนีตกชั้นปีนี้ แต่จะไปอยู่ประมาณกลางๆตารางหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ ถามว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเฮ้ยมีแผนอะไรที่ ฮาวเขาใช้บ่อยๆบ้างหรือว่าชอบใช้ที่สุดสมัยที่คุมบอร์นมัธช่วงตลอดที่คุมบอร์นมัธแผนไหนเป็นแผนเก่งใช่ไหม หลายๆคนนะครับอาจจะได้ยินมาอย่างอื่นอันนั้นก็วางไว้ก่อนนะครับแต่ว่าแผนหลักๆที่ใช้บ่อยมากๆ อันนี้คือค่อนข้างชัวร์นะที่ผมลองเช็คมาก็คือแผน 4-4-2 ใช้รวมกันนะครับประมาณหลายๆปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณ110เกมแผน 4-4-2 110 เกม แล้วก็แผน 4-4-1-1 รวมกันประมาณ76เกม แล้วก็จะมีแผนอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวก ปีที่มีแจ็ควิเชียจำได้ไหมปีนั้นใช้ 4-2-3-1 ในปี 2016 ถือว่าใช้บ่อยมาก ประมาณ20เกมปีนั้นมี playmaker ที่โอเคอย่างแจ็ควิเชียก็เลยจบอันดับที่9นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดา แล้ว ก็จะมีแผนที่แบบ adapt ใช้ให้สมดุลนะ 4-3-3 4-5-1 4-1-4-1 แผนนี้เป็นระบบที่มีความใกล้เคียงกันสูงมากก็คือไม่ต่างกันอย่างเช่น 4-3-3 กับ 4-5-1 ก็คือ เอาปีก ซ้ายปีกขวาลงมาเป็นกองกลาง 4-1-4-1 กับ 4-3-3 ก็แค่เอากลางตัวหนึ่งลงมาเป็นกลางรับนะครับแล้วก็เอาปีกซ้ายปีกขวาลงมาเป็นกองกลางก็แค่นั้นเอง นะครับถือว่าเป็นระบบที่ไม่ต่างกันมาก ก็คือเกมที่ต้องใช้กลางรับ1คนกองหน้า1คนเป็นแกนของทีมทั้งกองกลางและกองหน้า ก็คือเน้นสมดุลในรับรุกก็คือจะใช้ระบบนี้นะ 4-3-3 4-5-1 4-1-4-1 แล้วก็วันไหนที่วิกฤตมากๆนะครับจำเป็นต้องเน้นรับ เน้นแน่นไว้ก่อน รับรอโต้ ระบบหลัง 3 เป็นสิ่งที่มักจะได้ใช้นะครับอย่างเช่น ระบบ 5-3-2 5-3-1-1 3-4-1-2 3-4-2-1 5-4-1 5-3-2 3-5-2 อะไรพวกนี้คือจะเป็นแผนที่จะใช้ยามวิกฤตบ่อยๆนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ย แบบนี้ก็แปลว่า adapt แผนได้หลายแผนนะสิมันก็ใช่ครับแบบถูกต้องฮะ แล้วถามว่าดูจาก นักเตะที่ว่ามาเนี่ย คือบางคนที่เป็นแฟนนิวคาสเซิลอาจจะไม่รู้จักนักเตะ บอร์นมัธหลายๆคนนะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า ใคร มีรูปแบบแบบไหนและเป็นสเปคของ เอ็ดดี้ ฮาวนะครับ มาต่อกันที่เรื่องแผนที่ใช้บ่อยๆแล้วก็สเปค แต่ละตำแหน่งเอ็ดดี้ ฮาวเขาชอบนักเตะแบบไหนสเปคแบบไหน อะไรพวกนี้ เริ่มกันที่ตำแหน่งแรก ตำแหน่ง ผู้รักษาประตูหรือว่าโก ก็คือเอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยเขาจะเน้นเหนียวไว้ก่อนเซฟดีปฏิกิริยาว่องไว ตอบโจทย์นะครับซึ่งเคยใช้พวกโบลุก เบโกวิช แล้วก็แลมเดล ซึ่งแน่นอนว่าโบลุกกับเบโกวิชเนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับตอนที่ใช้ และโบลุกเนี่ยสูง193เบโกวิช199ซึ่งถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่รูปร่างสูงและก็ถนัดในการใช้ ส่วนแลมเดลเนี่ยก็เป็นโกที่ใช้แล้วตกชั้นนะถ้าใครจำกันได้นะ แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยถามว่าเอ้ยที่นิวคาสเซิลมีใครบ้างอะ ที่แบบโกปฏิกิริยาดี ก็ดูบาฟก้าคาดาโรจริงๆเฟรดดี้วูดแมนตอนไปยืมตัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็น่าจะไม่มีปัญหาตำแหน่งแรกสำหรับโก ต่อมากันที่ตำแหน่งที่2ฮะก็คือตำแหน่ง เซนเตอร์นะครับก็จะมีแยก เป็น2รูปแบบนะ อย่างแรกนะครับเป็นเซนเตอร์ก็คือเซนเตอร์เนี่ยจะมีเซนเตอร์คู่กับเซนเตอร์3คนในยามวิกฤตจริงๆเนี่ยจะใช้เซนเตอร์3คน แล้วก็จะมีเซนเตอร์ที่เป็น1คนเนี่ยที่เป็นเซนเตอร์ฮาฟตัวแกนของทีม ในกองหลัง ก็คือจะเป็นคนดักบอลจังหวะสุดท้ายเก่งๆ เป็นกัปตันทีมที่คอยสั่งการ แบบสตีฟคุกตอนที่อยู่บอร์นมัธก็ประมาณสตีฟคุกแล้วตอนนี้อยู่ที่ นิวคาสเซิลเนี่ยมีใคร กัปตันทีมเซนเตอร์ ยืนตรงกลางบ่อยๆก็จามอลลาเซลนะครับน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง ซึ่งตำแหน่งนี้หลายๆคนแฟนนิวคาสเซิลบอกว่าโอ้ไม่ไหวเลยจามอลลาเซลนะครับ มีโอกาสจะซื้อเหมือนกัน ต่อมากันที่เซนเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับก็คืออาจจะเป็นตัวซ้ายตัวขวาก็ได้ แต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเซนเตอร์ ตัวลูกหาบของเซนเตอร์ตัวแกนของทีม ก็คือคนที่ยืนด้วยอีกคนหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นคนไล่ปัดกวาด แย่งบอลดีมีความเร็ว แล้วก็ออกบอลพอได้นะครับอย่างเช่นอาเก้อย่างเงี้ยถ้าจำกันได้นะ ตอนนี้ที่นิวคาสเซิลมีใครครับฟราเบียนชาที่พอมีคุณสมบัติที่ว่ามา มีโอกาสซื้อเพิ่มไหมก็มีแต่ที่สำคัญก็คือเซนเตอร์2คนเนี่ย สตีฟคุกอาเก้เนี่ยจะออกบอลพอได้ ซึ่งแน่นอนว่าฟาเบียนชา ก็พอทำได้แต่ว่า จามอร์เซลเนี่ยก็ต้องมารอดูนะว่าเขาจะมีคุณสมบัติหากมีการฝึกซ้อมตรงนี้หรือเปล่า นะครับ ต่อมากันที่แบ็คขวานะครับ อยู่ที่บอลมัดเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นไซมอนฟรานซิส คนนี้บุกดีเปิดบอลได้เกมรับก็เหนียวแน่นสูง183ส่วนอีกคนนึงก็เป็นอดัมสมิธนะครับอันนี้ก็เกมรับกลางๆเกมลุกก็ พอได้ธรรมดาสูง180ส่วนฤดูกาลสุดท้ายนะครับใช้สเตซี่นะคนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีปัญหาพอสมควรในพื้นที่ด้านขวา หากเอามาเทียบกับนิวคาสเซิลเนี่ยคือเราก็พอทราบนะว่าแบ็คขวาที่เกมรับได้ เกมลุกพอได้เหมือนกันก็มีเอมิลคลาสแล้วก็สูงถึง184พวกมาคินโลพวกคนอื่นๆเนี่ยคือความน่าไว้ใจเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น ต่อมากันที่แบ็คซ้ายฮะ แบ็คซ้ายนี่ตอน คุมบอลมัดเนี่ย ก็คือเกมรับต้องพอได้แต่ที่แน่ๆก็คือเกมลุกต้องดุดัน ออกบอลยาวคลอสบอลแม่นสร้างโอกาสได้วางบอลสวนกลับดีๆ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็มีพวกเอียนฮาร์ด ชาลีแดเนียลเดียโก้ลิโก้นะครับก็คือส่วนสูงก็ไม่เกี่ยงเท่าไหร่ หากเกมลุกดีเกมรับได้ก็ถือโอเค หากมาเทียบที่นิวคาสเซิลเนี่ย ก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับคือเป็นตำแหน่งที่ผมก็นึกไม่ค่อยออกนะว่าใคร ที่แบบพอไว้ใจได้และใช้ได้ในแผนของ ทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับคาดว่ามีโอกาสจะซื้อในเดือนมกราคมนะตำแหน่งนี้ ต่อมากันที่ กองกลางนะครับก็จะมี1กองกลางตัวรับแบบจริงจังเป็นแกนของทีม อารมณ์เหมือนโอเคนแดนกอสลิงพวก แอนดิวชัวแมนพวกแฮร์รี่อาร์เธอร์ฟิลิปบิลลิงอะไรพวกนี้รูปร่างตัวเล็กตัวสูงรูปร่างกลางๆไม่เกี่ยง คือง่ายๆก็คือต้องเล่นบอลง่ายเกมรับดีแล้วก็บังพื้นที่กลางสนามเก่ง หากเอามาเทียบที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็มีใครที่แบบพอเล่นได้ ไอซัคไฮเดนฟราเบียนชาอันนี้ก็พอเล่นได้ คือตำแหน่งนี้หลายๆคนก็คาดว่าน่าจะซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นตัวคุมเกมนะครับแล้วก็ เป็นตัวขยันลูกหาบคอยขับเคลื่อนแดนกลางช่วยทั้งรับลุกได้ที่บอลมัดเนี่ยจะสลับหน้าที่กันนะไม่ว่าจะเป็นพวก แดนกอสลิงพวกชัวแมนพวกแฮร์รี่อาร์เธอร์อะไรพวกนี้ ที่นิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้ก็มีพวกจอห์นโจเชวี่ ชอลองสตาฟแล้วก็โจเซฟวิลล็อกนะครับตำแหน่งนี้มีโอกาสจะซื้อเพิ่มนะถ้าดูจากนักเตะที่เอ็ดดี้ฮาวได้ใช้ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตำแหน่ง ตัวจิ๊ดจ๊าดริมเส้นนะครับ คือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาเน้นปีกที่สเปคคล้ายกันนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็คือมีความรวดเร็วเทคนิคยอดเยี่ยมไปกับบอลได้ เลี้ยงบอลเก่งคล่องตัวสร้างสรรค์โอกาสเก่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การครอสบอลต้องค่อนข้างแม่น ที่บอลมัดเนี่ยก็มีพวกแฮร์รี่วิลสันแมตต์ลิชชี่ไรอันเฟเซอร์นะพวกนี้คือสามารถ ทำแบบที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการได้ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือมีอลันแซงแม็กซิแมงแมตต์ลิชชี่แล้วก็ มิเคลอาเมลอนนะครับรวมถึงไรอันเฟเซอร์อีกคนหนึ่งที่น่าจะพอเล่นได้ ซึ่งมีโอกาสจะซื้อเพิ่มนะเป็นเล่นนะครับตำแหน่งตัวสร้างสรรค์เกม แล้วก็ต่อมานะครับตำแหน่งหน้าต่ำนะครับถ้าเป็น 4 2 4 4 4 2 4 4 1 1 เนี่ยก็จะต้องมี 1 หน้าเป้าแล้วก็ 1 หน้าต่ำแล้วก็หน้าต่ำเนี่ยก็ต้องเทคนิคดีช่วยเกมรุกจากกลางสนามได้มีความเร็ว โจชัวคิงหลักๆเลย ส่วนมาอยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะเป็นพวก มิเคลเมลอนอารันแซงแม็กซิแมงโจเซฟวิลล็อกนะครับตำแหน่งนี้มีโอกาสจะซื้อเพิ่มนะ แล้วก็สุดท้ายครับ ตำแหน่งกองหน้าครับผมตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยก็รูปร่างใช้ได้ถือว่าผ่านเก็บบอลได้หาช่องเก่งยิงคม อยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็มีคาร์ลัมวิลสันเดอไวเกลเนี่ยจริงๆตอนอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพก็เป็นคนที่ ยิงประตูเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นก็มารอดูแล้วกันนะครับถามว่ามีโอกาสซื้อเพิ่มไหมถ้าดูจากข่าวนะครับเขาก็ต้องการที่จะอัปเกรดทีมแล้วก็หากองหน้าเทพๆมาร่วมทีมมาช่วยคอลัมวิลสันแน่นอน นะครับเพราะงั้นกองหน้ามีโอกาสซื้อเพิ่ม อ่ะ ดูทรงแล้วหลายๆคนก็น่าจะพอวิเคราะห์ได้นะว่า ใครน่าจะมีโอกาสปังบ้างนะครับ อ่ะคนแรกนะครับคาร์ลัมวิลสันนะครับอันนี้คือ เอ็ดดี้ฮาวชอบใช้อยู่แล้วตอนบอลมัดแต่ถ้าได้ดีๆมาร่วมทีมในช่วงมกราคมก็ดี นะครับแล้วก็โจเซฟวิลล็อกนะครับอาจจะต้องดูนะว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะครับเป็นมิดฟิลด์หรือว่ากลางรุก อันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับหน้าต่ำอะไรพวกนี้ฟราเบียนชานะครับก็ต้องจับตามองนะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับกับเซนเตอร์คู่หรือเซนเตอร์3ด้านซ้ายด้านขวาตรงกลาง แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือเอมิลคลาสนะครับอาจจะต้องใช้ไปก่อน ในช่วงก่อนมกราคมนะครับในตำแหน่งพื้นที่ แบ็คขวา ก็คือแบ็คขวาจะต้องช่วยเกมรับได้ แล้วก็เกมรุกก็ต้องพอได้เอมิลคลาสก็ถือว่าตอบโจทย์ตรงนี้อยู่ แต่ถามว่าต้องซื้อเพิ่มไหมมันก็ต้องรอดู แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือคนนี้ตอนอยู่ในมือของ เอ็ดดี้ฮาวจริงๆก็ถือว่าโอเคไม่น้อยนะ แรนเฟเซอร์นะครับ ก็ต้องมารอดูแหละว่าเขาจะมีโอกาสเล่นตำแหน่ง ริมเส้นทางซ้ายหรือทางขวา ตอนอยู่ในมือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาเล่นเป็นตำแหน่งริมเส้นนะครับตัวสร้างสรรค์เกม โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับ แผนที่คาดว่านักเตะตามสเปค ใครมีโอกาสจะซื้อเพิ่มมั่งนะครับตำแหน่งไหนอะไรพวกนี้ เดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆนะ ก็คือเรื่อง ตำแหน่งที่มีโอกาสจะซื้อเพิ่มนะครับ ก็คืออาจจะซื้อมาแก้ขัดหรือเสริมความแกร่งของทีมในช่วงมกราคมเนี่ย และจะต้องซื้อเพิ่มง่ายๆเลยก็คือเซนเตอร์อาจจะต้องมี 1-2 คน แบ็กซ้ายแน่นอน1คน แบ็กขวาอาจจะต้องมี1คนกลางรับตัวคุมเกม อย่างละ1คนก็เป็น2คน หน้าต่ำ1คนหน้าเป้าอาจจะต้องมี1คนแล้วก็ริมเส้นอีก1คน รวมๆกันแล้วก็ประมาณ8 ถึง 9 คนนะครับประมาณ 8 ถึง 9 คนในงบประมาณ 150 ถึง 200 ล้านปอนด์ในตลาดมกราคมเฉลี่ยตำแหน่งก็ประมาณ ตำแหน่งละ20 ถึง 22 23 ล้านประมาณนั้นแหละ โอเคนะ เอ็ดดี้ ฮาวถนัดแผนไหน 4 4 2 4 1 1 4 4 1 1 4 3 3 4 2 3 1 แล้วก็แผนระบบหลัง 3 เมื่อวิกฤตนะฮะ โอเคนะครับก็จบแล้วนะ สกู๊ปพิเศษของนิวคาสเซิลก็มีเท่านี้แหละ เพื่อนๆนะครับถ้าว่าใครชอบ สกู๊ปพิเศษของนิวคาสเซิลกับ NewsToon อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคิดว่าใครจะปังในมือของเอ็ดดี้ ฮาวบ้าง ตำแหน่งไหนจะซื้อเพิ่มบ้างตลาดมกราคมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ